มากรรมเดือนสิบนะที่มากรรมเดือนสิบตกปลูกก็ได้ทำอะไรกันล่ะตกปลูก รับเลยนะหรือว่ามากับนี่นะ นะตกปลูกได้รับกันเลยแต่ช่วงนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยได้ลงมานำสวดมนต์หรือว่าลงมาเทศ แต่ส่วนมากก็จะเห็นเป็นลงฤทธิ์นะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือติดภารกิจเรื่องเรียนก็คำก็ไม่ได้ลงมาเทศแล้วให้ลงฤทธิ์เทศแทนเพราะต้องพรีเซนต์งานติดเรื่องเรียนเรียนเสาร์อาทิตย์พอดีวันพระก็บังเอิญลงเสาร์อาทิตย์ลาว นะก็ถือว่าได้เป็นโอกาสให้ลงฤทธิ์อันนั้นแหละบางโยมก็สงสัยนะว่าใส่ไม่ค่อยเห็นผมก็ลงกรุงก็คือนั่นแหละเรื่องเรียน สำหรับวันนี้วันพระนะ วันพระก็ธรรมะที่นำมาเล้งนะวันนี้อะไรจริงไม่รู้ยีเล้งอะไรกันคนบ้านเรา นะมาเล้งกันจนว่า แม้ทุกเรื่องแล้วสามสี่ปีนี้สามปีนี้ ไม่รู้เล้งเลยเราก็มองข้ามไปแล้วพอนึงมอดเล้งที่ก็คือเรื่องของธรรมุเทศ ธรรมุเทศเนี่ยเป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าใช้แสดงกับพระพระรัตปาละรัตปาละดีว่าเรียกว่ารัฐบาล เรียกว่ารัฐบาลเดี๋ยวเป็นอื่นล่ะเรียกว่าพระรัฐปาละ นะเรียกท่านรัฐปาละนี่ ยังไม่บวช ไปฟังธรรมะกับพระพุทธเจ้าแล้วเกิดศรัทธา นะเกิดศรัทธาคือพระพุทธเจ้าแสดงธรรมุเทศสี่ประการ ให้ฟังแล้ว <coughs> เกิดศรัทธา เกิดศรัทธาก็ อยากออกบวชนะ พระรัฐปาลานี่เอตตะคะเรื่องบวชด้วยศรัทธานะ บวชด้วยศรัทธาอยากไปบวชแต่ว่า คือความแต่ว่าแกนี่เป็นลูกชายคนเดียว นะคนอินเดียก็ถือ นะก็ถือเรื่องของการสืบต่อ เอ่อตระกูล อ่าไม่ใช่แต่คนอินเดียนะคนบ้านเราก็ถือว่ากันนะว่าไม่เคยได้สืบตระกูลอะไรแบบนี้ ก็ไม่ยอมให้บวชเพราะเป็นลูกชายคนเดียวไม่ยอมให้บวชก็ ท่านรัฐปาลานี่ก็ไม่ยอมกินข้าว ว่าถ้าไม่ให้บวชนี่ก็จะยอมตายนะยอมตาย อ่าก็ผ่านไปหลายวัน พ่อแม่ก็เห็นลูกชายไม่กินข้าวจริงๆก็เลยไปขอให้เลี้ยงนะมาช่วยเลี้ยง เพื่อนสนิทมาเลี้ยงเห็นอาการแล้วไม่ช่วยดีขึ้นเลี้ยงไปก็ข่าวนั้นนะปะเนี่ยแต่จ้ากับพ่อแม่ว่า ปะนี่ได้ไหมล่ะ ถ้าว่าแม่บวชนี่ลูกชายท่านนี่น่าว่าได้ตายจริงๆนะ ทีนี้ไม่ได้เห็นกันเลย ถ้าว่าให้ไปบวชนี่ ปันปลือก็ยังได้พบกันมั่งตบลูกก็รื้อ วันไหนโอกาสดีได้พบกันเลย ก็ให้ไปบวชซะเลย นะ ตกลงกันเลยพ่อแม่ก็ยินยอมให้ท่านรัฐปาลานี่บวช นะกินข้าวกินน้ำเป็นน้ำแล้วก็ไปหาพระเจ้าไปบวช บวชแล้วก็ อยู่แต่วัดนะปฏิบัติธรรม ปฏิบัติวิปัสสนาจนได้บรรลุอรหันต์ นะบรรลุอรหันต์อยู่มาวันหนึ่งก็ มาบิณฑบาตถึงพ่อพ่อแม่ของท่านรัฐปาลานี่ก็เกลียดพระเลย ก็มีอคติกับพระว่า คือทำให้ลูกชายเขาไปบวชนะลูกชายก็ยังคนเดียว พอเห็นพระก็เที่ยวเล้งว่าท่านนี่เรายังลูกชายอยู่คนเดียว ก็ยังจะเอาให้ไปบวชเลยก็คือไม่ชอบพระนะพ่อของท่านรัฐปาลา จนวันนั้นท่านรัฐปาลานี่ก็ได้ไป เอ่อรับภัตตาหารที่บ้านนะรับภัตตาหารที่บ้าน นะก็พ่อแม่ก็เอาสมบัติมานำเสนอ ว่าให้สึกออกมาครองสมบัติเสียท่านก็ไม่ยอมสึกนะท่านก็ไม่ยอมสึกจนมาวันหนึ่งก็พบกับพระเจ้าโกรัพยะก็คือพระราชา นะซึ่งพระเจ้าโกรัพยานี่นี่จำได้ เพราะว่าท่านรัฐปาลานี่เป็นลูกของเศรษฐีลูกคนดังนะ ใครๆก็จำได้ ก็ถามว่า พระราชาถามว่า ท่านนี้ ปกติคนที่บวชเป็นพระนี้ บวชเพราะมีความเสื่อมในทรัพย์สินบาง บวชเพราะมีความเสื่อมด้วยโรคในร่างกายบาง บวชเพราะเป็นผู้อนาถามัง แล้วทางรัฐปาลานี่เป็นลูกเศรษฐี ยังหนุ่มร่างกายยังไม่แก่ชราไม่ใช่เป็นผู้อนาถา แล้วใส่ที่ได้ไปบวชนะใช่ไหมเอามายกครองเพศฆราวาสมีความสุข นะท่านรัฐปาลาก็บอกว่าที่ได้บวชเพราะว่าฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าเรียกว่าธรรมุเทศมีสี่ประการ ไอ้ที่พระเจ้าโกรัพยาวามานั้นไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองทั้งหลายมันตามด้วยสิ่งสมมุติแล้วก็รวมลงในธรรมะสี่ประการนี้ นะพระเจ้าโกรัพยาก็ถามว่าธรรมะสี่ประการนั้นมีอะไรมั่ง มีอะไรมั่ง พระรัฐปาลาก็เลยแสดงให้ฟังประการที่หนึ่งก็คือ โลกคือหมู่สัตว์นะอัญชรานำเข้าไปใกล้ไม่ยั่งยืน ก็คือหมายความว่าคนเรานี่เกิดมามีความแก่ชรา ไม่ยั่งยืนนำข้าวหนอมข้าวไปสู่ความชราเรื่อยๆ เราเปรียบเทียบเมื่อสิบปีที่แล้วเราอยู่พันปรือเมื่อสิบปีที่ผ่านมาเราไม่เหมือนเดิมเลย มันเริ่มแก่มันเริ่มมันเริ่มแก่มันเริ่มคลอคร่ามันไม่เหมือนเดิมนะตอนหนุ่มสาวเราอาจจะยังไม่เห็นประจักษ์ชัดเจนนะอาจจะเห็นไม่ประจักษ์ชัดเจนพอเริ่มแก่ชราขึ้น มีโรคไข้พยาธิอะไรต่างๆโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน อันนี้เราได้พิสูจน์ความจริงเราเออโรคอัญชรานำเข้าไปใกล้มันไม่ยั่งยืน มันไม่ยั่งยืนไม่ใช่มันโยพันพันเดิมนะมันแก่ชราเสื่อมลงไปเรื่อย พระเจ้าก็รับพยาฟังว่าเออจริงจริงนะและประการที่สอง โลกไม่มีผู้ต้านทานไม่เป็นใหญ่เฉพาะตนก็คือว่า เรานี่ไม่ได้เป็นผู้ที่เป็นใหญ่สำหรับตัวเอง ไม่สามารถต้านทานได้ต้านทานในที่นี้คือต้านทานความตาย ต้านทานปรือล่ะบอกว่าเรานี่เป็นเอ่อคนไปวัดนะบอกว่าเรานี่เป็น พระราชาบอกว่าเรานี่เป็น เจ้าคณะจังหวัดบอกว่าเรานี่เป็นนายอำเภอ บอกว่าเรานี่เป็นตำรวจ อ่าสามารถต้านทานความตายได้ไหมไม่ได้หรือจะบอกอ้อนวอนใช่ความเป็นพ่อเป็นแม่โอ้อย่าให้ตายเลยก็ไม่ได้ล่ะไม่มีใครสามารถต้านทานหรือว่าห้ามความตายได้ ถ้าห้ามเรื่องอื่นนั้นห้ามได้นะอย่าทำไรกันอย่าอะไรกันห้ามได้ห้ามได้ อย่าเทะเลาะกันอย่าเที่ยวแย่งชิงเก้าอี้กันอ่าอะไรนี่ห้ามได้สามารถเจรจากันได้ แต่ว่าห้ามความตายไม่มีใครอาจต้านทานที่จะห้ามได้อันนี้เป็นประการที่สองนะและประการต่อมาคือประการที่สามโลกคือหมูสัตว์ ไม่มีอะไรเป็นของตนจำต้องทิ้งสิ่งของต่างปวงไปเม็ด นะไม่มีอะไรเป็นของตน <coughs> เราเนี่ยคิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เป็นของตนแม้กระทั่งร่างกาย เอาละทรัพย์สินเงินทองหามาเรารู้แล้วว่าเรานี่ไม่ใช่เจ้าของตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ แล้วร่างกายก็เราคิดว่าเป็นของเรา อันที่จริงแล้วมันก็เป็นสมมุตินะสมมุติอย่างหนึ่งมันมีสองส่วนใช่ไหมรูปธรรมนามธรรมร่างกายกับวิญญาณ นะร่างกายกับวิญญาณวิญญาณนี้นี่มันเพราะว่าร่างกายมันเสื่อมสลายไปแล้วมันก็ไปเกิด เขาเรียกว่าเคลื่อนไปแล้วก็ไปจุติอ่าไปเป็นอะไรอื่นลาวแล้วแต่กำลังของบาปหรือว่าอกุศล แล้วแต่กำลังของกุศลที่ทำไว้ตอนที่มีชีวิตโยอ่ามันสะสมไปเหมือนกับว่าต้นลูกเขือปะนี่แหละ ต้นลูกเขือนี่ถ้าว่ามันไม่ตายที่นี่ลูกเป็นลูกเขือปั๊บลูกเขือมันล้นลูกเขือลูกอื่นก็ขึ้นมาแล้ว นะต้นมันนี่ก็เหมือนวิญญาณนะเขาบอกว่าตราบใดที่มันยังมียางมีราคะโทสะโมหะอยู่นี่อ่ามันมีอกุศล อยู่ในขันธสันดานเนี่ย พันปลือมันก็งอกเลยมันก็เป็นผลเลยผลของมันก็คือเกิดมาเป็นร่างกายเป็นเนี้ยนะแต่เรารู้ๆกันนะเกิดมาเป็นอะไรกันนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานมนุษย์เทวดาพรหมก็แล้วแต่เลยแล้วแต่วิบากที่เราทำไว้นะตราบใดที่ยังมีวิญญาณอ่าก็คือมีบาปอกุศล อ่าเป็นเชื่ออยู่ก็เหมือนต้นเขือนี่นะนะต้นเขือมันก็ออกโลกมาได้เลยนะพอโลกนี้ล้นอ่าโลกนี้ล้นก็คือร่างกาย อ่าร่างกายแตกสลายไปก็พาไปเผาอ่าโลกนี้ล้นไม่นานต่อมาก็โลกอื่นก็มางอกขึ้นมาแล้ว มันจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย นะการที่จะทำให้โลกมันไม่งอกก็คือว่าทำให้ตอนมันตาย ตอนมันตายคือตัดกิเลสตัณหาออกไปเสียซึ่งก็ต้องอาศัยเวลาอาศัยการฝึกฝน นะต้องอาศัยเวลาอาศัยการฝึกฝนนะคือประการที่สามนะต้องละทิ้งสรรพสิ่งต่างปวงอ่าไม่ใช่ความเป็นเจ้าของสักสิ่งนะ และประการที่สี่ประการสุดท้ายคือโลกบกพร่องอยู่เป็นนิจไม่รู้จักอิ่มนะโลกมีความบกพร่องไม่รู้จักอิ่มมนุษย์เรานี่ไม่มีความอิ่มนะก็บอกว่า ปากของเรานี่ ถ้าเปรียบเสมือนเหว ก็ว่าได้ ใส่ลงไปต่อใดก็ไม่อยู่จักเต็ม ได้คืบจีเอาศอก ได้เท่านี้จีเอาเท่านั้น ได้เป็นตำแหน่งนี้จีเป็นตำแหน่งนั้น อ่า มันเป็นพนัน มันเป็นพนัน อ่า พอได้ครองอำเภอจีครองจังหวัด พอได้จังหวัดจีครองประเทศ พอได้ประเทศจีครองทวีป พอได้ทวีปจีครองโลก อ่า มันจีเป็นพนันแหละ มัน มันก็เลยเกิดสงคราม เกิดการแย่งชิง ในสงครามที่เกิดในปัจจุบันมันเกิดจากอะไรนะ ถ้าไม่ใช่เรื่องของความโลภ นะ ไม่ใช่เรื่องของความยากนะ มันเป็นเรื่องของความยากทางเพศ มันก็เลยเกิดสงคราม เกิดการแย่งชิงขึ้นมา เขาถึงบอกว่าโลกบกพร่องอยู่เป็นนิจนะ ไม่รู้จักอิ่ม เป็นทาสของตัณหา มันก็เป็นอยู่ปะนั้น นะ นี่คือปกติ นะ ปกติ แต่มันไม่ปกติ อ่า ปันผือลาว นั่นก็พิจารณากันแล้วนะ เพราะธรรมุเทศสี่ประการนี้นะก็คือความจริงที่เราพิจารณา และนำไปประพฤติปฏิบัติ พิจารณาเลสี่อย่าง อาชราก็ดี ไม่อาจนี้ความตายก็ดี ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองก็ดี แล้วก็เป็นทาสของตัณหา นะ ธรรมะสี่ประการนี้พระรัฐบาล พระรัฐปาละ นะ ฟังแล้วเกิดศรัทธา จึงทูล จึงขอบวชเป็นพระภิกษุในศาสนา เพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกัน น้อมนำ ธรรมสี่ประการนี้ มาประพฤติปฏิบัติ แล้วก็ปรับใช้ให้เหมาะสมกับชีวิตประจำวัน และตามกำลังของตัวเอง เพราะนี้แหละก็คือธรรมะที่กล่าวมาวันนี้ วันพระ กล่าวมาก็พอสมควรแก่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ในท้ายที่สุดนี้โดยบุญกุศลทั้งหลายที่ญาติโยมได้กระทำบำเพ็ญมาขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายจงประสบสิริสวัสดิ์พิพัฒนามงคล สมบูรณ์ผลผลในหน้าที่การงาน คิดมุ่งหวังสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมไม่ขัดต่อกฎหมาย ก็ขอให้สำเร็จทุกประการด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
ต่อไปตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำ <coughs>